MG5 1.5X Sunroof ปี 2016 ใครตามหาอยู่คันนี้ ราคาโดนใจถูกที่สุดในตลาด 199,000 บาท ไม่มีแวตเลยนะครับ ได้สวยๆหล่อๆแบบนี้รถขับดีมากๆครับ เป็นรถที่ขายดีที่สุดของ MG ในยุคนั้นเลยนะครับผม สีดำชุดสเกิร์ตรอบคันมาให้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ รถจากศูนย์ MG โดยตรงนะครับ ขายโดย MG เลยนะครับผม คันนี้ใครสนใจรถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราครับ ต่างจังหวัดจองผ่านร้านเพียง 3,000 บาท อยู่ใกล้ก็นัดหมายการมาดูรถรับรถได้เลยครับ สวยๆ งามๆ ลงตัวแบบนี้ จากราคาประมาณเกือบ 800,000 กว่าๆนะครับ วันนี้เหลือเพียง 199,000 บาทเพื่อนๆ ราคาแบ่งปันนะครับ ใครชอบสไตล์นี้ ใครชอบ MG5 นะครับ เจนนี้โฉมนี้ต้องรีบจัดครับ ไม่ค่อยมีรถมาแบบนี้บ่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น MG6 MG3 ครับ ส่วน MG5 นะครับ ส่วนใหญ่ขับกันยาวๆครับ มาแล้วนะครับหนึ่งลำสนใจโทรด่วน 0885845375 ครับ